สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นแตะสวมคู่สุดท้ายนะครับ คู่นี้มีเขาเรียกว่ามีสายคล้องป้ายด้วยนะครับเนาะนะครับ แต่ป้ายน่าจะหลุดระหว่างการขนส่งนะครับ นี่ครับสภาพดีมากนะครับ เห็นรอยยุบๆแบบนี้มันเป็นร่องรอยการขนส่งนะครับ สามารถคืนตัวได้แน่นอนครับ สภาพใหม่สภาพดีมากๆนะครับ เขาเรียกว่าสายคล้องป้ายยังอยู่เลยนะครับ สวยมากครับสวยมาก ดูพื้นนะครับ ใหม่กริบเลยใหม่มากๆครับ ตัวนี้นะครับระบุว่าเป็น7M นะครับ 7M W9 นะครับ เทียบเข้ากับไซส์ 40 ความยาว 25 เซนนะครับ 40 25 เซนเนาะนะครับผม ผมวัดจริงๆก็ใส่แค่ 25 นะครับ ลูกค้าใส่ 25.5 ใส่ไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับผมวัดจริงแล้วได้แค่ 25 เซนนะครับ นี่ครับสวยมากครับ คู่นี้ก็สภาพมือหนึ่งนะครับ เอาไปราคาเดียวกันเลยนะครับ 1,090 บาทไป 1,090 บาทคือถูกมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายคล้องป้ายแบบนี้จะราคาแรงกว่านี้นะครับ มีแค่คู่เดียวเนาะ นะครับ ผมเหลือคู่สุดท้ายแล้วจริงๆครับ สวัสดีครับ